ในการดำเนินชีวิต เราต้องคิดให้ได้ว่า เรา จะดำเนิน ไปในทางใด เกิดคิดอะไร ไปแล้ว ถ้ามันไม่น่าจะถูก ก็คิดใหม่ คิดให้มันถูก อย่าไปหลง หลงกับใคร เช่น หลงว่าเขารวย หลงว่าเขาดี แต่ พอคบคบไป มันอาจจะไม่ใช่ เราก็ต้องตัดใจ ให้ได้ เพื่อจะได้ ไม่ ต้อง ใช้ชีวิตกับคนที่ว่า ไม่ใช่ ใช้ชีวิตกับคนที่ จะทำให้เราเหนื่อย เรา เดือดร้อน เสียเวลาเปล่าๆ ทางที่ดี ต้องวางตัว ให้ห่างๆ กับคนที่ จะให้เราเดือดร้อนอยู่เรื่อย และเราก็ไม่ใช่ คนประเภทที่ว่า เตี้ย แล้วยังต้องอุ้มค่อม มันไม่ไหวเสียแล้ว เพราะว่า เตี้ยอย่างเดียวไม่พอ แถมอาจจะง่อยเปลี้ยเสียขาอีก เพราะนั้น ได้โปรด รักษา หัวใจของตัวเองเอาไว้ให้ดีๆ คิดให้ถูก อย่าไปหลงกับ ภาพมารยาต่างๆ มันจะทำให้เรา เสียซะจนไม่รู้จะเสียยังไงแล้ว